รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ศิลปะวิทยาการต่างๆเนี่ยนะมาชุมนุมกันอยู่ที่เมืองนี้เพราะเป็นเมืองแห่งความเจริญมั่งคั่งตั้งแต่ครั้งอดีตนะคะทีนี้งานวรรณศิลป์ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องออกมาในรูปแบบกาบกลอนหรอกอาจจะอยู่ในคำขวัญท้ายรถอาจจะอยู่ในเนื้อเพลงอะไรก็ได้แต่ในฐานะที่ถนัดเรื่องกาบกลอนก็เลยมาชักชวนการเขียนบทกวีเพื่อจะบันทึกเรื่องราวและเล่าเรื่องท้องถิ่นภูเก็ต โดยเฉพาะคนภูเก็ตเองนะคะที่ สามารถที่จะคือทราบข้อมูลมีอะไรอยู่ในตัวและในหัวเนี่ยนะถ่ายทอดมันออกมาเป็นงานวรรณศิลป์เพื่อแบ่งปันให้คนภายนอกได้อ่านได้รับรู้ แล้วงานวรรณศิลป์มันดีไงมันจะอยู่ยั่งยืนไงใช่ไหมสมมติว่า มีกลอนอมตะบทกวีดีๆเราก็จะจำกันได้จากรุ่นสู่รุ่น มันไม่เหมือนพวกภาพเคลื่อนไหวอะไรซึ่งดูแล้วก็ว้าวทีเดียวแล้วก็หายไปเลย ค่ะก็อยากจะให้ฝากไว้เป็นสมบัติของเมืองภูเก็ตนะคะแล้วหวังว่าบทกวีที่วันนี้เราช่วยกันเขียนหลายๆคนกับ น้องๆชาวภูเก็ตเนี่ยนะ อาจจะเอาไปต่อยอดได้ เช่น ประดับอยู่บนผนังกำแพงหรือว่า เอาไปทำศิลปะอย่างอื่นได้นะคะ เคยทำแบบวาดรูปใหญ่ๆแล้วก็บทกวีเขียนลงไปเนี่ยทำได้ ค่ะก็ลองฟังดูนะคะ อารยศิลป์สร้างสรรค์เพื่อวันใหม่ สอดหัวใจ ใส่ฝีมือ สื่อคุณค่า ส่องอดีต สืบตำนาน สานปัญญา จากทุ่งคา สู่ภูเก็ต เมืองเพชรพราว ปวงปุ่นเต่ สร้างสรรค์ วรรณศิลป์ กอบแผ่นดิน กลั่นเกื้อ เพื่อก่อก้าว ร้อยรุ่นแรก ร้อยรุ่นเรา ร้อย เรื่องราว ให้เป็นดาว เด่นฟ้า อันดามัน
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์